ราคาทองคำในช่วงเช้าวันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมเล่าให้นักลงทุนฟังนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นการเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนะครับนักลงทุนที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเราอยู่เดี๋ยวนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงทุกครั้งให้ดีก่อนทำการลงทุนนะครับสนับสนุนโดย Forex4You ครับแนะนำเพื่อน1คนรับ 50 เหรียญแนะนำเพื่อน 10 คนรับ 500 เหรียญและยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้เขาจะมีโปรโมชั่นตัวใหม่ล่าสุด Aim for the Prize นะครับนักทุนใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะครับรวมถึงโปรบินไปต่างประเทศด้วยนะ XM ครับเปิดบัญชีวันนี้รับนัดฟรีทันทีครับ30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับนักทุนครับก็เป็นโปรโมชั่น Welcome Bonus ต้อนรับลูกค้าใหม่ Interstellar กับโปรโมชั่นส่งท้ายปี 2023 ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนะครับกับโปรโมชั่นแจก iPhone ใครสนใจนะครับเงื่อนไขง่ายๆเลยเพียงแค่นักทุนฝากเงินทุนขั้นต่ำ300 US ดอลลาร์และเทรดครบ1 lot size ก็จะรับ 1 สิทธิ์นะครับนักทุนครับในการจับรางวัล iPhone ยิ่งเทรดมากยิ่งฝากมากก็จะยิ่งได้รับสิทธิ์มากขึ้นเท่านั้นด้วย อย่าลืมศึกษารายละเอียดทุกครั้งนะครับก่อนเข้าร่วมโปรโมชั่นหรือติดต่อสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่โบรกเกอร์โดยตรงได้เลยและผมขอให้นักทุนทุกคนโชคดีนะขอบคุณครับ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวปิดบวก 0.43% S&P 500 ปรับตัวปิดบวก 0.42% แล้วก็ NASDAQ ปรับตัวปิดบวกมากที่สุดเลย 0.54% โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกในวันอังคารโดยตลาดนั้นได้รับแรงหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐจะเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยอย่างเร็วที่สุดในเดือนมีนาคมปีหน้า ดัชนีหลักทั้ง 3 ดัชนีนะครับปรับตัวขึ้นโดยในระหว่างวันดัชนี S&P 500 พุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2565 ขานรับกับแนวโน้มการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดโดยล่าสุดแล้ว Fed Watch 2 ของ CME Group บ่งชี้ว่านักลงทุนให้น้ำหนัก 72.7% ในการคาดการณ์ว่าเฟดน่าจะเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนมีนาคมปี 2567 ครับ คุณปีเตอร์ คาร์ดิโล นักวิเคราะห์จากบริษัท Spartan Capital Securities ในนครนิวยอร์กได้กล่าวว่าตลาดยังคงอยู่ในทิศทางขาขึ้นนะครับหลังจากสหรัฐได้มีการเปิดเผยดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลหรือว่าตัวเลข PCE ในวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยดัชนี PCE นะครับเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่เฟดให้ความสำคัญและหากตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐยังคงชะลอตัวลงในเดือนมกราคมและกุมภาพันธ์ในปีหน้าก็มีความเป็นไปได้ว่าเฟดนั้นอาจจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงเร็วกว่าที่นักลงทุนคาดการณ์กันเอาไว้ก็เป็นได้นะครับ ภาวะการซื้อขายในตลาดในคืนที่ผ่านมายังได้รับแรงหนุนจากราคาบ้านในสหรัฐที่พุ่งขึ้นอย่างแข็งแกร่งด้วย ซึ่งทำให้นักลงทุนมีความเชื่อมั่นว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจะไม่ได้เผชิญกับภาวะถดถอย แต่จะค่อยๆชะลอตัวลงอย่างค่อยเป็นค่อยไป หรือที่เรียกกันว่า soft landing นั่นเอง ต่อมาครับคุณผู้ชมไปดูกันที่ราคาน้ำมันดิบนะครับปิดพุ่งประมาณ 2 เหรียญกันเลยทีเดียวครับนี่เกิดอะไรขึ้นทำไมราคาน้ำมันแรงขนาดนี้ สำหรับสัญญาน้ำมันดิบนะครับ West Texas WTI ตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้น 2 เหรียญรับข่าวเรือสินค้าถูกโจมตีในทะเลแดงครับ สัญญาน้ำมันดิบก็ปรับตัวสูงขึ้นทันทีเลยนะครับทุกท่านครับหลังจากที่ มีรายงานว่ากลุ่มกบฏฮูตียังคงโจมตีเรือบรรทุกสินค้าในทะเลแดง ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่ออุปทานน้ำมัน นอกจากนี้ ตลาดยังได้รับแรงหนุนจากความหวังที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐจะเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีหน้า ซึ่งก็จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและความต้องการการใช้น้ำมันครับ กลุ่มกบฏฮูตีในเยเมนนะครับได้ใช้ขีปนาวุธโจมตีเรือบรรทุกสินค้าลำหนึ่งในทะเลแดงเมื่อวานนี้ พร้อมกับส่งสารเตือนสหรัฐและก็ชาติพันธมิตรให้รีบถอนกองกำลังชุดเฉพาะกิจออกจากทะเลแดงโดยเร็วที่สุด ก่อนที่ทะเลแดงจะกลายเป็นทะเลเพลิง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับหากว่าใครจำได้สหรัฐอเมริกาได้มีการเปิดตัวปฏิบัติการผู้พิทักษ์ความเจริญรุ่งเรือง หรือที่เรียกกันว่า Operation Prosperity Guardian ร่วมกับชาติพันธมิตรอีกกว่า 10 ประเทศเพื่อปกป้องเส้นทางเดินเรือในทะเลแดงจากการโจมตีของกลุ่มฮูติ แต่ก็อย่างที่เราได้ยินกันครับ ยังไม่เป็นผลนะครับ สุดท้ายนี้คือข่าวของราคาทองคำปิดบวก 70 เซนต์เหตุดอลลาร์อ่อน